สนับสนุนโดย โตโยต้า
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Green Route Good Life กับผมปรัชญาอะไรครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้คน เรื่องราวและก็สถานที่ที่จะมาร่วมเติมเต็มออกซิเจนให้กับบ้านหลังใหญ่ของเราหลังนี้ครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเชียงรายหมายทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดระหว่างเชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ย เราจะไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างทาง ชื่อว่าแม่กำปอง ชุมชนนี้เนี่ยผมได้ยินมาว่าสงบมากจนถึงขนาดว่ามีบกของเราคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากที่จะย้ายไปอยู่ที่นี่เลย พร้อมแล้วเดินทางกันต่อเลยครับ ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรจากตัวเมืองเชียงใหม่ มีหนึ่งชุมชนที่ซ่อนตัวอยู่หลังถนนเส้นนี้ นั่นก็คือชุมชนแม่กำปอง ณ อำเภอแม่ออน ซึ่งเส้นทางนี้ยังสามารถเชื่อมต่อไปจนถึงแจ้ซ้อนได้อีกด้วย ถึงแล้วครับ บ้านแม่กำปอง กิ่งอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ที่ตำบลห้วยแก้วครับ ขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่ง จากตัวเมืองเชียงใหม่ ถนนค่อนข้างแคบครับ ใครที่วางแผนมาก็พยายามกะกะเวลาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าถนนเป็นสวนกันต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนี่ครับ หมู่บ้านท่องเที่ยว ชุมชน ซี บี ที Community Based Tourist นะครับ บ้านแม่กำปอง ธรรมชาติมากล้นผู้คนน้ำใจดีมากมีดอกเอื้องดิน สู่ถิ่นเมี่ยงชาและกาแฟมียาแท้สมุนไพร ชื่นฉ่ำใจน้ำตกเย็นเห็นวิวทิวเขาสวยร่มรื่นด้วย สวนสนบนม่อนลาน ทุกที่ในประเทศไทยครับ ต้องมีกรและความขวัญ ถึงแล้วคุณผู้ชมที่แม่กำปองแห่งนี้ครับ ชุมชนแห่งนี้ครับ ต้องใช้คำพูดว่าเป็นชุมชนเนี่ยที่เลือกที่จะเริ่มรุก มากกว่าที่จะรับ เขามองว่าถ้าเกิดเขามัวแต่รอความช่วยเหลือจากทางภาครัฐมาตลอด ก็คงที่จะไม่เห็นผลมากนัก ดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องรุกคืบหน้าต่อไปเพื่อที่จะได้รับแรงสนับสนุน เพื่อผลักดันเศรษฐกิจภายในชุมชนของเขาเองครับ เขาก็เลยเริ่มต้นมาตั้งแต่การสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำไล่มาจนถึงการผลักดันการท่องเที่ยวในเชิงชุมชน รวมถึงการเชิงอนุรักษ์ตลอดเส้นทาง ผมบอกได้เลยครับว่าที่นี่ไม่ธรรมดาแน่นอน ตั้งแต่การทำไร่นะครับของการปลูกชาต่างๆ ไล่มาจนถึงการ ปลูกกาแฟแบบออร์แกนิกอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ การผลักดันการท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ที่เรียกได้ว่าครบวงจรถึงแม้ว่าชุมชนนี้ด้วยคุณผู้ชมไล่มาผมว่าเชียงใหม่ตรงนี้นะครับตัวอำเภอเมืองผมขับขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งจนเกือบเกือบจะสองชั่วโมงเลยหลายคนมองว่าโอ้โหเส้นทางไกลขนาดนี้เมื่อช่วงเปิดใหม่ๆกันดารขนาดนี้ใครจะมาถึงท่านผู้ชมเชื่อไหมสิบกว่าปีที่ผ่านมาตอนนี้ถนนหนทางถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีคนมาท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะมากแต่ละปีเนี่ยหลายพันคนทีเดียวครับทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งชุมชนที่ผมบอกว่าใครมาเชียงใหม่รับพลาดไม่ได้กับแม่กำปองถ้าพร้อมแล้วอีกนิดนึงครับผมจะเดินทางไปถึงตรงบริเวณชุมชนแล้วเราออกเดินทางกันต่อดีกว่าครับ ย้อนกลับไปก่อนครับเรื่องราวของกาแฟเนี่ยประวัติศาสตร์ที่มีบันทึกไว้เริ่มต้นจากที่ประเทศเอธิโอเปียเมื่อคนเลี้ยงแพะของเอธิโอเปียเนี่ยเขาค้นพบว่าแพะที่เขาเลี้ยงเนี่ย กินเม็ดกาแฟที่อยู่ตามต้นแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่ารู้สึกว่าเขาแพะสามารถวิ่งได้ทั้งวันเลยคนที่เลี้ยงแพะคนนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าทางไอ้เม็ดเขียวๆแดงๆเนี่ยของกาแฟเนี่ยจะมีประโยชน์ คนเลี้ยงแพะเขาก็เลยเอามาลองเคี้ยวแล้วก็มาลองกินนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วคนเลี้ยงแพะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าตัวกาแฟเนี่ยเป็นสิ่งที่พอทานเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ารู้สึกสดชื่นเหมือนกับแพะตัวนั้นที่ว่ามา จากจุดนั้นครับนานนับหลายๆปีเข้าจนอาณานิคมของเรื่องกาแฟเริ่มแผ่กระจายมาทั่วทั้งประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเหนือที่มีพันธุ์อาราบิก้าปลูกอยู่เยอะอย่างยิ่ง ที่แม่กำปองที่นี่ นอกเหนือจากความโด่งดังในเรื่องของโฮมสเตย์แล้วอีกหนึ่งขึ้นชื่อนั่นก็คือเรื่องราวของกาแฟเพราะที่แม่กำปองเขาจะปลูกกาแฟเองมีโรงคั่วเองแล้วก็แน่นอนครับมีผู้คนที่มารับซื้อมากมายจากจุดเริ่มต้นของโครงการหลวงที่พยายามที่จะผลักดันให้ชุมชนของแม่กำปองเนี่ยกลายเป็นชุมชนที่ปลูกกาแฟวันนี้ครับเราจะมาร่วมคุยกับ พ่อหลวงพ่อหลวงเนี่ยในภาษาเหนือเนี่ยก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็พ่อหลวงก็จะเป็นคนที่ดูแลแล้วก็เป็นคนที่ทำเรื่องกาแฟนะครับพ่อหลวงสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยกาแฟเยอะมากเลย ครับเล่าเรื่องของกาแฟจุดเริ่มต้นของการปลูกกาแฟที่แม่กำปองให้ผมฟังหน่อยครับพ่อหลวง
ครับ เริ่มต้นนี้เป็นเรื่องของการที่เอามาปลูกเสริม
ครับ
จาก การที่ชาวบ้านทำแต่ไร่เมี่ยงไร่ชาอย่างเดียวเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
แล้วตอนหลังนี่ที่พอดีโครงการหลวงมาตั้งอยู่ในพื้นที่เมื่อปี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีการส่งเสริมในเรื่องของการปลูกกาแฟไม้ผลเมืองหนาว
ครับ
แล้วก็เพาะเห็ดหอมเนาะ
ครับ
แต่สิ่งที่ชาวบ้านทำต่อเนื่องมาตลอดก็คือเรื่องของกาแฟครับ
ครับ ในช่วงเริ่มต้นกาแฟเนี่ยเราปลูกเองแล้วเราคั่วเองหรือเปล่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เอ่อเริ่มต้นตอนแรกๆนี่ก็ปลูกแล้วก็เอ่อ พอดีผลผลิตออกมาก็ส่งให้โครงการหลวงก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนหลังนี้ก็เริ่มมา ลองคั่วดู
ครับ
ครับก็เริ่มแรกก็คั่วด้วยกระทะ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังมานี่ห้าหกเจ็ดปีนี้ก็มาใช้เครื่องคั่วนะครับ
ครับภูมิความรู้ที่มีใครที่เข้ามาเพื่อที่จะมาอธิบายว่า ต้องคั่วกาแฟยังไงเพราะผมเห็นหลายๆประเทศเลยปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือการคั่วกาแฟ
อ๋อมีอาจารย์จากโครงการหลวงนี่แหละครับจากโครงการหลวงมา
ครับ
แนะนำวิธีการคั่วหรือว่าสอนวิธีการคั่วให้แล้วก็
ครับ
เรื่องของการที่ว่าเราจะคั่วขนาดไหนยังไง ก็อยู่ที่ว่า เราต้องหาประสบการณ์เองด้วยนะครับ
ครับ จุดจุดเด่นของกาแฟที่นี่แหละครับ
ความสูงครับเพราะว่ากาแฟอาราบิก้าเนี่ยมันจะต้องปลูกในพื้นที่ที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลอย่างน้อยก็เจ็ดร้อยขึ้น
ครับ
แต่ตรงที่แม่กำปองเนี่ยมันมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อย กว่าเมตร
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่สำหรับจะปลูกกาแฟมาก
ครับนี่ก็เลยเป็นหนึ่งใน ผลิตภัณฑ์ของชุมชนแม่กำปองแห่งนี้นะครับกาแฟ
เป็นทั้งผลผลิตและผลิตภัณฑ์อันนี้จะเป็น คั่วจะเข้มนิดนึงนะครับ
ครับ
อันตอนนี้ก็คั่วตามตามที่ลูกค้าสั่งตามที่
ที่ความต้องการที่ออเดอร์เข้ามาเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะครับกาแฟ
ครับใช่ครับเพราะว่าที่นี่เราเน้นในเรื่องของออร์แกนิกเน้นในเรื่องของการใช้ใช้ปุ๋ยเหมือนกันแต่เป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
นะครับซึ่ง เรามีสหกรณ์อยู่เนาะสหกรณ์ก็ นำปุ๋ยอินทรีย์ได้มาจำหน่ายให้สมาชิก
ครับ
นะครับแล้วก็บางทีสหกรณ์ก็รวบรวมผลผลิตด้วย
ครับได้ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของชุมชนแม่กำปองหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของเราในทริปนี้แล้วต่อจากนี้ครับพ่อหลวงก็จะพาเราไป เดินชมชุมชนแม่กำปองรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่หลายๆคนมาที่แม่กำปองและพลาดไม่ได้เราไปกันเลยดีกว่าครับครับ บ้านแม่กำปองเป็นหมู่บ้านเล็กๆอายุเกินกว่าหนึ่งร้อยปีคนที่นี่ส่วนใหญ่อพยพมาจากอำเภอดอยสะเก็ดเพื่อเข้ามาทำสวนเมี่ยงเป็นอาชีพและตั้งบ้านเรือนบริเวณใกล้ๆแม่น้ำลำห้วยที่ชื่อแม่กำปอง แม่กำปองมาจากชื่อของดอกไม้สีเหลืองแดงที่เคยขึ้นตามริมห้วยชูชันสีเหลืองแดงเต็มไปหมดชื่อห้วยที่นี่ก็เลยมีชื่อว่าห้วยแม่กำปองและกลายมาเป็นชื่อหมู่บ้านต่อมาหมู่บ้านที่มีชื่อตามดอกไม้แห่งนี้ไม่แปลกใจที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักเดินทางทุกๆคนที่ได้มาเยี่ยมเยียน
สนับสนุนโดยโตโยต้า
เสน่ห์ที่สำคัญของการท่องเที่ยวแบบชุมชนก็คือการเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนใครที่มาสัมผัสที่นี่ก็ควรที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตนอกเหนือจากแค่ชื่นชมความสวยงามและก็บรรยากาศของสถานที่การใช้บริการโฮมสเตย์ของที่นี่จึงเป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวง นี่ครับกาแฟออร์แกนิกของแม่กำปองครับนอกเหนือจาก กาแฟของที่นี่ที่ขึ้นชื่อมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยให้ความสนใจนั่นก็คือเรื่องราวของโฮมสเตย์พ่อหลวงช่วยเล่าเรื่องของจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวของแม่กำปองให้ให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ก็คือเริ่มต้นจริงๆเนี่ย หมู่บ้านเนี่ย แม่กำปองเนี่ยนะครับเป็นหมู่บ้านที่ที่กันดารนะครับ แล้วก็ยังมีความต้องการที่จะพัฒนาหมู่บ้าน ในลักษณะของความสะดวกสบายก็อยากได้ใช่ไหมครับเรื่องของการโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้อะไรต่างๆซึ่งเดิมเมื่อก่อนเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยมันมีอาชีพเดียวก็คือการเก็บใบเมี่ยงหรือใบชาเท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้ว ตอนหลังเนี่ยก็มามีเรื่องของกาแฟเข้ามาเสริมนะครับตอนที่โครงการหลวงเข้ามา
ครับ
แล้วก็เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางยังไม่ดีนะครับ ชาวบ้านก็มีความต้องการที่ว่าจะทำยังไงให้เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นในลักษณะของการคมนาคมอะไรต่างๆนะครับ ผม เข้ามาเป็นผู้นำของหมู่บ้านหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาคิดว่าถ้าเราจะ รอแต่พึ่งพางบประมาณหรือว่าความช่วยเหลือจากภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนหน่วยงานอื่นๆเนี่ยก็คงจะ ก็คงจะช้านะครับอาจจะไม่ได้ทันใจอย่างที่ความต้องการใช่
ก็ต้องรอต่อไป อืม
ก็เลยมาคิดว่าอย่างอันดับแรกเนี่ยเราก็มาคิดถึงพระราชดำรัสของในหลวงบอกว่าเราก่อนที่เราจะพึ่งคนอื่นเราก็ต้องพึ่งตัวเองก่อน ผมก็เลยมาคิดว่า สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือทรัพยากรที่เป็นธรรมชาติ
ครับ
วิถีชีวิตของคนในชุมชน ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่เรามีอยู่ถือว่าเป็นทุน ในชุมชนที่เรามีอยู่แล้วนะครับก็อยากจะเอาทุนเหล่านี้ถ้ามาพัฒนาและมาต่อยอดออกมาให้ไปสู่การเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
ครับ
แต่เน้นไปที่ท่องเที่ยวในเรื่องของการอนุรักษ์ในเรื่องของการ มีส่วนร่วมก็คือท่องเที่ยวโดยชุมชนปัจจุบันนี้นะครับ
ตอนนี้การท่องเที่ยวเข้ามาแล้ววิถีชีวิตชุมชนของที่นี่เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับ
ถ้าจะพูดถึงว่าเปลี่ยนแปลงไปก็มีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอย่างเช่น อย่างเช่นการคมนาคมถนนหนทางดีขึ้นแล้วก็เรื่องของ อาชีพเรื่องของวิถีชีวิตคนในชุมชนก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างอาชีพเนี่ยมีอาชีพที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้ที่เสริมเข้ามาเนี่ยหลากหลาย
ครับ
นะครับคนที่ถนัดในเรื่องของการเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์เป็นผู้สื่อความหมายในชุมชนก็เป็นไป แม่บ้านที่มีภูมิปัญญาในเรื่องของการนวดก็รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มนวดไป กลุ่ม ศิลปะการแสดงอย่างเด็กที่มาฟ้อนมาลำเรื่องของดนตรีพื้นเมืองสล้อซอซึงอะไรต่างๆก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็เกิดรายได้ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของหมู่บ้านซึ่งผมมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการของหมู่บ้าน ส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งหนึ่งในนั้นมันจะมีค่าบำรุงอยู่ ค่าบำรุงในการพัฒนาหมู่บ้านตรงนี้จะเกิดประโยชน์ต่อหมู่บ้านมากตอนนี้ก็ทำให้หมู่บ้านเนี่ย สิ่งที่ขาดไปเมื่อก่อนทุนไม่มีอะไรไม่มีตอนนี้หมู่บ้านมีทุนที่เป็นของตนเองได้นะครับ มีในเรื่องของกองทุนต่างๆเกิดขึ้นจากโครงการท่องเที่ยวเนี่ยหลากหลายกองทุน
ความร่วมมือของชุมชนและชุมชนที่เข้มแข็ง
ครับก็อันนี้เราก็มองอยู่แล้วก็คิดกันที่ว่าจะหาทางที่ว่าทำยังไงให้ตรงนี้มันมีความ ยั่งยืนไปตลอดจนถึงลูกหลานได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาขึ้นมาอาชีพก็ยังไม่เปลี่ยนทุกคนก็ยังเก็บใบเมี่ยงใบชาอยู่ ทุกคนก็ยังทำกาแฟอยู่ นะครับไม่ได้มายึดเอาเฉพาะเรื่องของท่องเที่ยวเป็นหลักถือว่าท่องเที่ยวนี้เป็นเพียงตัวเสริมนั่นเองโฮมสเตย์ก็เป็น รายได้ที่เสริม นะครับและโฮมสเตย์ที่นี่ก็ เป็นลักษณะของการที่ไม่ต้องไปปลูกไปสร้างขึ้นใหม่ก็เอาบ้านที่เราอยู่นั่นเองก็มา เอาห้องที่เหลือหรือว่าห้องโถงอะไรต่างๆเนี่ยก็มาเป็นที่พัก นะครับก็ไม่ไม่ถึงกับว่าต้องไปลงทุนสร้างบ้านขึ้นมาใหม่เพื่อทำเป็นลักษณะของที่พักหรือโฮมสเตย์
ได้ครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วก็กลับมาครับเรื่องของชุมชนที่เข้มแข็งรวมถึงจิตสำนึกแบบที่ชุมชนแม่กำปองบอกครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่รักษาและก็ปกปักธรรมชาติเพราะเราต้องมองสิ่งเหล่านี้ครับธรรมชาติทั้งหมดไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของทุกๆคนเป็นสิ่งสาธารณะร่วมกันและก็ต้องเก็บไว้ให้สืบทอดจนตราบชั่วลูกชั่วหลานครับ มีคนวิ่งครับมันสูงกว่าที่คาดคิดไว้มากๆนะครับ ไม่ควรจะวิ่งเลยครับ น้ำตกเจ็ดชั้นครับคุณผู้ชม น้ำตกแม่กำปองแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจของทั้งคนพื้นที่สามารถมานั่งปิกนิกว่ายน้ำเล่นกับปลา ปล่อยให้ปลาต่อเท้าเล่นเป็นสปาได้หรือว่านักท่องเที่ยวครับต่างชาติที่เดินทางมาถึงก็ต้องแวะมาดูน้ำตกนี้ทั้งหมดเจ็ดชั้นนี่เราอยู่ที่ประมาณชั้นที่สามยิ่งสูงขึ้นไปอีกก็ยิ่งหนาวแต่เขามีคำสุภาษิตคำหนึ่งที่เขาบอกว่า ถ้าเราขึ้นไปอยู่บนยอดสูงสุดของน้ำตกเนี่ยเราก็จะไม่เห็นความสวยงามของน้ำตกครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดแค่ชั้นสามก็พอครับ เหนื่อยครับ สายน้ำที่ทำหน้าที่เป็นดั่งเส้นเลือดที่ไหลพาดผ่านหมู่บ้านมีต้นกำเนิดมาจากน้ำตกแม่กำปองความสูงระดับเจ็ดชั้นที่นักท่องเที่ยวหรือชุมชนต่างพึ่งพาเป็นทั้งระบบชลประทานหลักและเป็นทั้งที่พักผ่อนหย่อนใจ
สนับสนุนโดยโตโยต้า
วัดนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับพระหลวง
ครับพอดีวัดเนี่ยก็คือเป็นวัดที่
อืม
ถือว่าเป็นคู่หมู่บ้านมาเนาะ
ครับ
ก็หลาย หลายสิบปีแต่หมู่บ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยสามสิบปีส่วนส่วนที่เป็นวัดจริงๆนี่ก็ยังยังไม่ถึงร้อยปีนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นอารามอะไรมานี่ก็ประมาณร้อยปีครับ
อืม ครับ
แล้วก็ที่ที่อยู่ข้างล่างนี้ก็คือเขาเรียกว่าโบสถ์
ครับ อืม
หรือว่าพระอุโบสถ
ครับ
นะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าโบสถ์กลางน้ำเรียกว่าอุทกเสมา
อืม ครับ
ก็คือใช้น้ำล้อมรอบโบสถ์อย่างที่เห็นนั่นนะครับ
ครับ
แทนแทนหินพัทธสีมา
มีปัญหาเรื่องน้ำหลากไหมถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มีน้ำมาเยอะๆถึงกับท่วมโบสถ์
สำหรับโบสถ์นี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเพราะว่ามันก็จะขึ้นแค่ฐานเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าทางทางตรงของน้ำเนี่ยมันจะวิ่งไปด้านซ้ายใช่ไหมครับ
ครับ
ด้านด้านซ้ายมือเราเนี่ยเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่นั้นมันก็จะอ้อมมันมีเส้นทางอยู่ครับผม
อยู่ด้านหลังพอดีเลย ครับ
ดังนั้นก็ไม่มีปัญหาครับที่ผ่านมา
ซึ่งทั้งโบสถ์เนี่ยวัดนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนที่นี่
ใช่ครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่
อ่า แล้วก็น้ำเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำเส้นหลักที่ชาวบ้านก็มาพึ่งพาด้วย
ครับ
โอ้โห
แม่กำปอง
อืม
ก็คือแม่น้ำกำปองเป็นดอกไม้นะ
ครับ
วัดนี้ คันธาพฤกษาแม่กำปองชื่อชื่อตาม ชื่อวัดจริงๆคือคันธาพฤกษา
อืม
คันธานี่ก็เป็นฉายาของพระ ที่มาสร้างวัดตรงนี้
อืม ครับ
พฤกษาก็หมายถึงป่าไม้
ครับ สวยจริงครับเป็นอีกหนึ่งท่องเที่ยวที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่แม่กำปองนะครับอืม
แล้วก็ยังครับก็ยังมีโบสถ์มีวิหารเก่าๆอยู่นะครับที่หลังคามีมอสมีอะไรขึ้นอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดู
อืม ครับ ได้ครับไป
นะครับ ครับ
ไปครับ ใหญ่มาก ใหญ่มาก สาธุ เสียงมันร้าวใจไปจนถึงขั้วหัวใจทุกขั้วเลยครับ ในขณะเดียวกันครับชุมชนที่นี่เนี่ยเขาก็ใช้ไฟฟ้าส่วนหนึ่งมาจากทางโครงการไฟฟ้าพลังน้ำระดับหมู่บ้านซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำเป็นไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับ พ่อหลวง ชาวบ้านชุมชนหรือว่าได้รับประโยชน์จากนี่โครงการไฟฟ้านี้ยังไงบ้างครับ
ก็หนึ่งก็คือแสงสว่างแล้วนะครับ
ครับ
สองนี่ก็คือเรื่องของ เรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ย
ครับ
ดีดีมากเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
เราสามารถจัดตั้งเป็นสหกรณ์ได้
ครับ
ตอนนี้สหกรณ์ไฟฟ้าของเรานี่ก็ถือว่าเป็นองค์กรหลักของหมู่บ้านเลย
ระบบนี้คือยังไงคือชาวบ้านซื้อไฟฟ้าจากทาง
ใช่ครับก็คือตัวนี้ถึงแม้ว่าเราสมทบเนาะมันเป็นโครงการไฟฟ้าระดับหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
สมทบในส่วนที่วัสดุที่หาได้ในพื้นที่ก็มีหินทรายไม้แบบแรงงานเสาไฟตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มสร้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาสร้างเสร็จทางของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนเนี่ยก็มอบให้หมู่บ้านเนี่ย ดูแลบริหารจัดการไป
ครับ
หากว่าเครื่องเสียอะไรต่างๆก็ทาง กรมก็มาดูแลให้นะครับทีนี้ในส่วนการบริหารจัดการนี่เราก็มาจัดตั้งเป็นสหกรณ์ สหกรณ์ตัวนี้ถือว่ามันมีประโยชน์ต่อหมู่บ้านมากนะครับไม่ได้เฉพาะเรื่องของ เรื่องไฟฟ้าอย่างเดียวเรื่องของกลุ่มอาชีพกลุ่มอะไรต่างๆรวมแม้กระทั่งเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย เราก็บริหารจัดการในรูปแบบสหกรณ์หมดเลย ดังนั้นไฟฟ้าตัวนี้ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเป็นโครงการที่ทำให้ชาวบ้านมีจิตสำนึกต่อการรักษาป่าเป็นอย่างดีเลยนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าป่าเนี่ยเป็นป่าให้น้ำน้ำก็เอามาผลิตเป็นไฟฟ้า
ครับ
น้ำไม่ได้เฉพาะว่ามาใช้กินใช้ดื่มอย่างเดียวเนาะยังมาใช้ผลิตไฟฟ้าได้อีก แล้วก็แถมน้ำตกก็ยังเป็นสถานที่พักผ่อนอะไรอย่างนี้มันมันจะโยงหากันมันจะเชื่อมโยงกัน ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้ชาวบ้านหนึ่งคือมีส่วนร่วมละคือร่วมกันสร้างนะครับ แล้วก็ยังมาร่วมกันในการดูแลรักษาทรัพยากรไปด้วย
ทุกจุดเริ่มต้นจากจุดนี้เลย ครับคุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับว่าชุมชนนี้ครับมีทั้งโรงไฟฟ้าของตัวเองแล้วก็โรงไฟฟ้าเหล่านี้ครับใครที่มาจ่ายค่าไฟฟ้าใช้บริการค่าไฟฟ้าก็จะส่งเข้ากองทุนแล้วก็ในสุดท้ายก็เป็นสวัสดิการให้กับคนในชุมชนด้วยครับ คุณผู้ชมครับเรามาปิดท้ายก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับระหว่างเส้นทางออกจากแม่กำปองครับจากฝั่งนู้นก่อนที่เราจะกลับเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ ระหว่างทางก็จะมีโครงการหลวง ที่ตั้งอยู่บริเวณนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของโครงการหลวงแห่งนี้ก็คือสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านบริเวณนี้ปลูกต้นเมี่ยงก็เหมือนกันครับแล้วก็ทางโครงการหลวงเนี่ยเขาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าทำอย่างไรถึงจะเพิ่มรายได้เพิ่มเศรษฐกิจให้กับชุมชนในบริเวณนี้ดังนั้น โครงการหลวงก็เลยเอามาสอนนะครับเริ่มตั้งแต่การปลูกเห็ดหอมไล่กันมาจนถึงการปลูก กาแฟ ซึ่งพอหลังจากที่ผ่านมาสักพักหนึ่งเขาก็ค้นพบว่าการปลูกกาแฟเนี่ยเหมาะสมกับพื้นที่ต่างๆมากกว่าเพราะสามารถเป็นต้นที่แซมปลูกในที่บริเวณรอบๆกับต้นเมี่ยงได้ก็คือชาวบ้านก็ยังสามารถที่จะเก็บต้นเมี่ยงได้และก็มีอาชีพเสริมจากการเก็บกาแฟมาคั่วด้วยจนปัจจุบันครับโครงการก็มีการพัฒนาไปมากมายจะมีการปลูกพืชที่มาจากต่างชาติอย่างวานิลาเกิดขึ้นด้วยครับคุณผู้ชม มาพบกันใหม่ครับคราวหน้าเพราะตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วของ Green Route Good Life ประจำสัปดาห์นี้แล้วคอยดูว่าคราวหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต่อยังอยู่ในเชียงใหม่แน่นอนสำหรับวันนี้ผมปรัชญาเรและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ